การบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนอย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ เริ่มจากวิสัยทัศน์ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลโพนยาง ได้เล็งเห็นปัญหาและความสำคัญในการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จึงได้ดำเนินการสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลปริมาณขยะมูลฝอยชุมชนทั้งตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลโพนยาง ได้จัดทำโครงการประชารัฐร่วมใจแก้ไขปัญหาขยะชุมชน ภายใต้หลักการตำบลสะอาด ช่วยชาติประหยัด เปลี่ยนเพื่ออะไรอะไรก็ดีที่นี่โพนยาง ได้จัดอบรมให้ความรู้การคัดแยกขยะ ระดับครัวเรือน ต้นทาง กลางทาง ปลายทาง ภายใต้หลักการ 3RS ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ ได้ออกประชาคมให้ความรู้กับประชาชน ในการคัดแยกขยะทุกหมู่บ้าน โดยตั้งเป้าหมายในการลดปริมาณขยะมูลฝอยชุมชนให้ได้50%ในทุกปี และเป็นตำบลปลอดถังขยะ เพื่อความยั่งยืนในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลโพนยาง จึงได้จัดตั้งกองทุนธนาคารขยะสะสมเงิน คุ้มครองสุขภาพตำบลโพนยาง โดยวางเป้าหมายเป็น 3 ระยะคือ ระยะที่ 1 ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการกองทุน โดยมีนายสมชายศรีทา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนยาง เป็นประธาน และประกอบด้วย กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิก สภาส่วนราชการ และพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลโพนยาง โดยคัดเลือกมาจากคณะกรรมการกองทุนธนาคารขยะของทุกหมู่บ้าน โดยมีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพนยาง เป็นเลขานุการ ระยะที่ 2 ประชุมคณะกรรมการกองทุนธนาคารขยะสะสมเงิน คุ้มครองสุขภาพตำบลโพนยาง เพื่อให้ได้กรอบระเบียบกองทุนธนาคารขยะสะสมเงินคุ้มครองสุขภาพตำบลโพนยาง กำหนดหลักเกณฑ์และเป้าหมายในการดำเนินการภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชน พร้อมทางคัดเลือกหมู่บ้านนำร่องจำนวน 2 หมู่บ้านคือ บ้านหินอ้มหมู่ที่ 10 และบ้านหินอ้มหมู่ที่ 2 ระยะที่ 3 ดำเนินการรับสมัครสมาชิกกองทุนธนาคารขยะสะสมเงินคุ้มครองสุขภาพตำบลโพนยาง และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบแนวทางในการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะ โดยมีการคิกออฟ เริ่มต้นจากหมู่บ้านนำร่อง บ้านหินอ้มหมู่ที่ 10 หมู่ที่ 2 และขยายผลไปทุกๆหมู่บ้าน โดยตั้งเป้าหมายให้มีสมาชิกกองทุนธนาคารขยะสะสมเงินคุ้มครองสุขภาพตำบลโพนยาง ครบทุกครัวเรือน 100% ภายในปี 2567 นอกจากนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลโพนยางยังได้จัดทำผ้าป่าขยะรีไซเคิล โดยการขอรับบริจาคขยะจากพี่น้องประชาชนทุกๆหมู่บ้าน เพื่อเป็นการให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม และเข้าใจถึงการคัดแยกขยะที่มีความยั่งยืน โดยได้รับความร่วมมือจากผู้นำหมู่บ้าน และประชาชนทุกหมู่บ้าน และดำเนินการรับซื้อขยะรีไซเคิลร่วมกับผู้ประกอบการ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลโพนยาง ขอขอบพระคุณทุกการรับชมทุกท่านค่ะ